นี่สิได้หลายเพราะว่า
อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล
เห็นดีใจ
พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาแสดงความยินดีนำแม่กายค่ะแม่กายโชคหมาน
สาธุสาธุ
ก็อยู่ที่บ้านหนองบัวบานบ้านแม่กายค่ะแม่กายโชคเดี๋ยวมาฟังแม่กายเบิ่งว่าแม่กายได้มาแต่ไสคือโชคเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่กายครับ
สวัสดีค่ะแม่กายค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีจ้า
ขอแสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อที่โชคที่หมานครับครับขอให้โชคหมานไปตลอดตลอดเด้อครับเด้อ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
ครับ
ให้เป็นจังบุญ
ครับ
สมพรปาก กะ คิดว่าฝันกะบ่แม่นบ่ได้ฝันหยังงวดนี้บ่ฝันหยังมิดจ่อยเลย
โอ้งวดนี้บ่ฝันเลยติแม่กาย
บ่ฝันมีแต่หลานฝัน
เอาไปได้เลข 14มาแต่ไสคั่นครับ
อันเลข14มันมาแต่โดนๆตั้งแต่ปู่ผาแดงมาฟ้อน
อ๋อครับครับ
ปู่ผมยาวแล้วก็ได้14แม่นบ่
ครับครับ
บาดนี้ฟ้อนพระแท่นก็ได้14แม่นบ่
ครับครับ
บาดนี้เราเอา ใบลอตเตอรี่มาอ้างเฮามันแม่น15แม่นบ่เอ้า
ครับ ปู่ผาแดงเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะครับเพิ่นเว้าคักอยู่ครับ
ปู่ว่าซั่น มักโอฟ้อนได้คือได้14เป็นหยังคือมามัก15หลายแท้เว้ากับเราน่ะ
ครับ
เราก็เลยบ่เว้าหยังเราก็เว้าไปแนวอื่น
ครับ
โตก็มั่นใจว่า มัก14 15แม่นบ่
ครับ
15นี่คันแม่นซื้อคันแม่นเขาเจ้าบ่คืนน่ะสิได้60,000
ครับ
เขาเจ้าคืนหมดซุเจ้า
อันปู่ผาแดงเพิ่นว่าเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีสามวัดได้เบอร์14ทั้งหมดเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
สามวัดบ่
ครับสามวัด
แต่ว่าเพิ่นมาฟ้อนอยู่ปู่ผมยาวนี่ว่าได้14แม่นบ่
ครับผม
บาดนี้พระแท่นอีกก็14แม่นบ่
ครับผม
จ้า
แต่ว่ามื้อนั้น
เสียงเซียมซี่จ้า
บ่
เพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีได้ทั้ง
แม่น ค่ะ
บาดนี้
สามวัด
เพิ่นเอาไว้ลอตเตอรี่มาให้เฮาเบิ่งมันมีแต่15แม่นบ่
ครับ
แม่นจ้า
อย่างละ30ใบ 15ก็30
ค่ะ
51ก็30ใบแม่นบ่
จ้าจ้า
ก็ถ่ายรูปนำเพิ่น
ค่ะค่ะ
ปู่เพิ่นก็ถูกหลายอยู่เพิ่นบอกให้ผมฟังอยู่ครับครับผม
บ่ โอ้ย
14ครับ
บาดนี้ก็ความฝันคนก็มาเข้ามาเนาะอันพ่อตาล้อมก็แม่นความฝันเพิ่นเนาะเจ้าของสิบ่ฝัน
จ้า จ้า
ความฝันพ่อตาล้อมฝันว่าน้ำไหลเข้ามาท่วมควาย4ตัวแม่นบ่
ครับผม
ก็ตีใส่14 15แม่นบ่
ครับ
ตีดูว่าซั่นก็ตีใส่14 15เนาะ
น้ำก็เป็นหนึ่งบ่
แม่น
โอ้ยจะแม่นตีเลขเก่งเนาะ
<laughs> ตีคักโอ้ยพี่น้องฟังเบิ่ง
มันตีไปไสบ่ได้ดิ
ฟังแม่กายดูครับแม่กายเราตีเลขแม่พี่น้องคือตีคักตีถูกคักโพดครับ
ควายสี่ตัวน้ำก็เป็นหนึ่งเนาะ
ควายก็ควาย4ตัวแล้วน้ำ
<laughs>
ครับ
มันก็เป็น1อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
จำบ่น้ำมัน
บาดนี้
ไปเอาหลานมาเล่นก็ยกมือขึ้นฟ้อนสี่นิ้วเนาะ
เอาหลานก็ได้
ตีใส่14 เนาะเออ
เนี่ยหลานชายหลานฟ้อนจังซี่ล่ะ
โอ
ก็
้
ยายนี่ก็ตีใส่14คือกัน
ตีใส่ 14โลดแล้วเนาะ
<laughs>
บาดนี้บ่แล้ว
มันฟ้อนสี่นิ้วแมันบ่เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งแมันบ่
ก็ท่าเพิ่นเกิน
จ้า
ก็เลยตีใส่ 14 14 41
ฮอดวันที่ 15ที่เว้าสู่ฟังว่าปู่น่ะ ปู่บ้านนาหงน่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เอามา15โอ้14ล่างงวดนี้เห็น41ล่าง
อืม
ข้อยเห็น14ล่าง
โอ้ปู่วัดหนองหงส์
ผู้ แม่นหมวดเฮ็ดงานเอามา
แม่กาย ข้อยโทรอั่น เจ้าน่ะข้อยสิถามเลขอันนี้ล่ะข้อยโทรมื้อเช้านี่
ข้อยก็ว่าเจ้าข่อยนั่งอยู่มื้อแลงวานข่อยก็ย้ำแล้วว่าเจ้าอย่าลืมเด้อซื้อ14ไว้แหน่เด้อ14 เด้อ
ก็ว่าอยู่แต่ว่าก็อยากย้ำหม้องนี้อีก
บาดนี้เพิ่นเอามานะ16แม่นบ่16 17 14ล่างพู้นน่ะ
อัน
อืมล่างอย่างเดียว
งวดนี้เห็น 41ล่างข่อยเห็น 14 ล่าง
ล่างอย่างเดียว เพิ่นเอามาน่ะ
เอาเห็นคนละตัว
ครับ
เออ
บ่ว่าเพิ่นมาเขียนให้เขียน41ล่างดิ
อืม
นั่นน่ะแต่ว่ากูเห็น14ล่างบาดนี้
คืออันคืองวดนั่นเลขบ้านจุ่มสี 35 แม่นบ่
<laughs> โอ้ผู้สิโชคนี่เห็นตรงเลยเนาะ
53 แม่นบ่
ครับ
บัดนี้ข่อยไปเบิ่งแม่นบ่
บาดนี้สิเว้าให้ฟังบาดนี้
ข่อยเบิ่งในคลิปเพิ่นมันแม่น53แม่นบ่
ครับ
ข่อยก็เลยไปซื้อบ้านดุงเอา20ตัว53ล่างแม่นบ่
ครับ
บัดนี้เขาเจ้ามาว่าน้ำคนว่า35หั่นมันออก53บัดนี้ล่างเขาจนว่าให้ข่อย
<laughs>
ดวงเนาะ
บ่ขายให้ดอกบัดนี้ว่าซั่น
แม่น
อืม
ซื้อก็ซื้อตรงโพดซื้อ53 ล่างแล้วก็บ่บวกบนบวกล่างว่าซั่นแล้วก็บ่กลับอีกบ่ขายบาดนี้จังสิว่าซั่นคันบ่ซื้อกลับบ่ซื้อบวกบ่ขายให้ว่าซั่น
<laughs>
อืม
บ่ขายก็บ่อึดหม่องซื้อว่าซั่นข่อยว่า
<laughs>
มันออก53ข่อยได้20,000น่ะ
อืม
53ล่างอย่างเดียวหมู่เพิ่นเห็น35บาดนี้โอ้ย 35ก็บ่ได้นำหมู่แล้วว่าซั่นบาดออกมาออก53บาดนี้
อืม ครับ
เอาบัดนี้สิเว้าเรื่องมื้อเช้านี่ให้ฟัง
จ้า
คันแม่นมาหากัน คันแม่นมันมาเอาคลิปเนาะ
ครับ
เลยไป ปล่อยเต่านาเจ้าของ ไปฮอดกัน เต่าน่ะก็ล้างเรียบร้อยทาน้ำหอมน้ำหยังให้พุ่นล่ะ
จ้าจ้า
ไปก็ได้ไปว่าเออแม่น เต่างอยเอ้ยว่าซั่น <laughs> แม่เต่างอยเอ้ยลูกหลานสิเอาเต่ามาปล่อยสิมาขอโชคขอลาภนำเด้อว่าซั่น
อืม
ให้โชคให้ลาภเด้อ คันบ่โชคบ่อยู่ดิ สิไปนอก หาเงินมาใช้ตั่วว่าซั่น
อืม โอ้
จ้า
โอ้เว้ากับเพิ่น
เว้ากับเพิ่นเว้ากับเพิ่น
จ้า
จมปากจมคอ
จ้า
เจ้าที่เจ้าทานเทิงอั่นตะบัวนั่นล่ะ เจ้าที่เจ้าทานก็ได้คันบ่ให้ถูกเลขคุงวดนี่บ่อยู่เด้อ
จ้า
งานการก็เฮ็ดบ่ได้แล้วว่าซั่นว่าน่ะ
จ้า
เว้าแล้วก็มานั่งอยู่เทิงรถอั่นซาเล้ง นั่งไปนั่งมาสิแม่นจัก10 นาทีนี่ล่ะ
จ้า
นกล่ะมาร้องหั้นนี่
อืม
เออ
อืม
นกมาร้องเอาอย่ามาตั๋วเด้อว่าซั่น ร้องน่ะ42497ว่าซั่นได้ห้าตัวนับเบิ่งนะ42497ร้องอยู่สามเที่ย
อืม
เออ
อืม
เอาว่าซั่น
นกจั่งใดคือฮ้องคักฮ้องแน่
โอ้ยแม่ไก่แม่นกจังไดเจ้าคือ
ก็จั่งว่านั่นตั่ว
ได้นกฮ้อง
อั่น
คือคักโพดคักเหลือแท้
เอา ว่าซั่น เว้าให้มันคิ้วเด้อ คันบ่คิ้วนี่บ่อยู่นำเด้อว่าซั่น
อืม
จั่งใดก็ไปหาเงินหาคำใช้แล้วว่าซั่น
อืม
จ้า
เงินคำก็หมดใช้แล้วงานก็เฮ็ดบ่ได้เจ็บขาเจ็บแข้งก็นั่งจ่มจั่งซี้ล่ะ
จ้า
ร้องสามเที่ยมิดอิ้งติ้งหนีเลย
อืม
อืม
บักมันพาไปนี่ก็หัวขวัญหัวขวัญข้อยเด้อ
อืม อืม
หัวขวัญฮือๆๆอยู่ คันแม่นมาหากันจั่งใดก็ได้เทิงบนเทิงล่าง
เอาค่าส่งคลิปนี่พ่อใหญ่นี่เลาส่งยากคือหยังมื้อเช้าได้คลิปเดียว
บอกมาแหน่ยังว่า เดี๋ยวเที่ยหน้าคันโทรบ่ฮอดก็มาหากันเด้อเพราะว่าเพิ่นคิวคักอีหลี
นั่นล่ะว่าสิมา
โอ้คิวคักเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นบ่เอาเงินดิ
ย้ำ
ปูนาหนองหงส์แม่นบ่
ว่าสิมาย้ำนี่ล่ะ
แม่นแม่กายปูนาหนองหงส์ติครับ
ปู่นาหนองหงส์ว่าซั่นแต่ว่าจากเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นมาอยู่หั่น
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างกำแพงแม่นบ่
จ้ะ
บัดนี้ตู้ คนงานนี่แหละถูกเลขว่าเพิ่นเจ็บท้องเจ็บไส้สิเอาเงินไปเพิ่น1,000เพิ่นก็บ่เอา
อืม
บัดนี้ยายนี่ถูกฝากไปเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นทานต่อให้หมวดนี้เลย
โอ
ครับ
คันผู้ใดอยากทานคือซื้ออิฐซื้อบล็อกซื้อปูนไปโลด
้ โอ
อืมไป
มัน้บ่บายเงินเลย
เฮ็ดกับวัดเพิ่นว่าซั่นไป
โอ้เพิ่นบ่บายเงิน
แม่น บ่บายเงิน
ซื้อของไปเลย
แม่นเพิ่นเว้ามาแล้วมื้อนี้
โอ้จ้าจ้า
ซื้อของไปโลดว่าซั่น
ซื้อปูนไปเลย
สิเป็นปูนก็ได้เป็นอิฐบล็อกก็ได้ว่าซั่น
อืม
โอ้อันนี้ปู่วัดนาหนองหงส์น้อยเนาะ
ปู่บ้านนาหนองปู่คำตาชื่อเพิ่นน่ะ
อืมครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกคลิป
ครับครับครับก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเพิ่นให้เลขคนงานมาอยู่
อืม
อืม
ให้หมดบ้าน
เฮาก็ท่าเอาเลขนำคนงาน
ให้พี่นางน่ะ งวดก่อนให้พี่นางเขียนเลขให้ เอาเงินให้ไปซื้อพร้อมย้านบ่ย้านแม่ออกบ่ซื้อ พี่นางข้อย
อืม อืม
บ่ซื้อคือเก่า
<laughs>
<laughs> ขอดเงินกับบิลเลขยังอยู่คือเก่า
อ๋อเป็นนำ
อ้าวโอ้ย
อ๋อเป็นนำบุญวาสนาดอกเนาะ
แม่น ก็สิแม่นจั่งซั้นแหละเดี๋ยวเบิ่งทรงน่ะ
แม่น ผู้เพิ่นบ่มักซื้อเพิ่นก็เสียดายเงินแท้เดะเนาะ
แม่นอยู่
เว้าแล้วแม่กายถูกหลายปานใดก็ครับบัดนี้
ได้ 45,000จ้ะ
โอ้ได้45,000 ครับพี่น้อ้งครับโอ้
โอ ยดีใจนำแม่
แต่ว่าก็บ่ทัน
ยดีใจนำแม่
กาย
แน่นอน
กายครับ
ว่าแม่นหลงเขียนว่าสามคันแม่นเพิ่นให้เนาะ
ครับ
จ้า
สิบ่ได้55,000อยู่บ่ฮึ
โอ้คันมันตัวนั้นติคันมัน
คันแม่นเพราะว่าเขียนไว้จั่งซี้นะ เขียน14แล้วก็50แล้วก็สิมาขีดยาวจั่งซี้ไว้แม่นบ่
ครับครับ
เลยเขียน30คูณ30ไว้แม่นบ่
อืม
เพิ่นโทรมาโตเพิ่นไปว่า2 20
บัดช่วงเพิ่นโทรมา
เพิ่นโทรมา
อืม
เพิ่นโทรมาเพิ่นก็เป็นก้ำๆกึ่งๆซั้นเดะฟังเว้าน่ะ
อืม
อันถูกเท่าใดล่ะว่าซั้นเอ้าคือว่าจั่งซั้น ก็ถูกนำตั่วคือบ่เบิ่งบ่อยากให้เจ้าของเว้าว่าซั้น
อืม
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 บัดนี้เจ้าของมาไปเบิ่งบิลบัดนี้ซุมเขียนไว้น่ะ
อืม
มันเป็น14นี่เนาะบัดนี้ก็50แม่นบ่
อืม
จ้า
แล้วก็ขีดกาดลงมานี่ก็อ้อม50ลงมานี่แม่นบ่
จ้า
ครับ
แล้วบัด30คูณ30
อืม
อืม
จักสิว่าจั่งใดเพิ่นให้จั่งใดก็สิเอาจั่งซั้นล่ะเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้า
<laughs> มันก็สิบ่มีเรื่องมีราว
<laughs>
ก็ถือว่าเราก็จั่งใดเราก็โชคแล้วล่ะเนาะ
เนาะ แม่นๆ
ครับ
อืม
<laughs> เอ้ยซั้นดอก้
โอ ย ดีใจนำแม่กาย
บัดนี้นำยายหนูนี่มั่นใจอยู่
อืม
หนูบันแดง
อืม
ครับครับ
มั่นใจอยู่ว่าได้
อืม
อืม
20,000ตาน้อยนี่ว่าสิเอา10,000เลาบ่ให้
อืม
เลาให้
<chuckles> โอ้
<laughs> มันเต็มบ่
5,000 บ่มาซื้อแต่ก่อนหมู่15 51ตั้งแต่พู้น
<laughs>
ตั้งแต่ปู่ผาแดงลำมาแล้วมาซื้อน่ะ
โอ้
อืม
มื้อนั้นล่ะ
อืม
พอดีมาหั้นก็แวะมาซื้อเลย
มื้อวานแม่โอ้มื้อวานแม่กายก็เว้า
เลาตั้งบ่ให้
โอ้เลขปู่ผาแดงก็เข้าคักเนาะ
มื้อวานแม่กาย
แม่น
เข้าคัก
ก็เว้าอยู่ว่า14 อั่นไปเอาหันก็14ปู่ผาแดงเจ้าเว้าไปอยู่แต่ว่าแฮ่ง
อือ เออ
บ่มัก
เดี๋ยวอย่าเว้าหลายอีเขียวมันไปนำข้อยน่ะมันก็บ่เอามันเอาแต่51
ครับ
14มันฮอดบ่เอา
อืม
เอ้าคือบ่เอาเขียวว่าซั้นมันก็ว่ามันบ่มักน่ะเนาะ
ครับครับเอา
อืม
เออ
ก็ขอบคุณแม่กายหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับก็ดีขอแสดงความดีใจนำครับ ครับขอให้โชคให้หมานต่อไปเด้อครับครับ
สาธุ ให้ถูกไปอีกเรื่อยๆเนาะ
จ้าสาธุขอ
สาธุสาธุครับ
คันถูกหลายก็สิได้กินได้ทานนำเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นเนาะ
ให้โชคให้มัน จ้า พอได้เฮ็ดได้สร้างพอได้กินได้ทานเนาะค่ะ
จ้า จ้าสาธุ
ครับครับนี่แหละครับท่าน
จ้า
นี่ล่ะคันบ่อั่น
ผู้ชมครับ แม่กายแล้วก็โชคหมานสิล่ะครับ
ถูกก็สิหนีไปนอกคือว่านี่ล่ะ
เพิ่นย้านแม่กายไปนอกเพิ่นโลด
<laughs> เลยให้ถือ
ให้โชคตัวนี้แหม
เลยโชคครับ
สาธุสาธุ
ครับ
อืม สิเว้า
ค่ะสำหรับ ไอ้คนที่สำหรับแม่กายที่โชคดีก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อค่ะ แม่กาย
จ้า
ค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่โชคดีก็เอางวดหน้าเนาะค่ะ
สาธุ
จับตาแม่กายไว้ให้ดีเด้อค่ะ แม่กายพารวยค่ะ รวยสมชื่อแล้วตัวนี่แม่ ค่ะสำหรับ
โอ้สาธุสาธุให้รวยสมชื่อ
คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อทางช่องสิได้หาคลิปใหม่ๆดีๆ มาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ